สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆทท่านนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ วันนี้นะคะ ภารกิจนะคะของพ่อควาญแม่ควาญนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็เรานะคะได้มา เอาวัชพืชนะคะ ออกจากแปลงหญ้านะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าที่เราโครงการนะคะของไทยเบฟนะคะ ที่ให้ ช่วยช้างตกงานนะคะ ที่ให้ครอบครัวละหนึ่งไร่นะคะ นี่นะคะ ที่แม่ควานปลูกนะคะ นี่นะคะของเรา ของครอบครัวน้องอันดานะคะหนึ่งไร่นะคะ เราก็ได้มา เอานะคะ ต้นวัชพืชนะคะ ออกนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนต้น ต้นถั่วนะคะ นี่นะคะ
ตัวอะไรไม่รู้
ต้นถั่วอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ออกง่ายหน่อยนะคะ ดึงก็ออกเลย เลยหนอน นี่นะคะ เราก็มาพา มากันสองคนนะคะ กับพ่อควานนะคะ ปลูกก็ปลูกกันสองคนนะคะ นี่ นี่นะคะ ผล ผลงานนะคะ ที่เราปลูกหญ้านะคะ หญ้าของเราไม่ค่อยสวยเหมือนคนอื่นเขานะคะก็
ไม่ค่อยช่วยกับเขาหรอก เพราะเราปลูกตอนช่วงนั้น
เพราะว่าเราปลูกช่วงนั้นฝนไม่ตกนะคะ
มันฝนไม่ตก
ฝนทิ้งช่วงนะคะ ก็ จะได้แค่นี้นะคะ
มันเอา
นี่นะคะ โครงการนะคะที่ช่วยนะคะ
ดีแล้ว
ช่วยช้างตกงานนะคะ ครอบครัวละ หนึ่งไร่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
ได้ถึงดีเลย
นี่นะคะ ที่นำโดยนะคะ ควานจอยนะคะ ที่แบ่ง แบ่งนะคะ แบ่งให้กับชาวช้างนะคะ ที่ตกงานนะคะ นี่นะคะ นำทีมโดยควานจอยนะคะ ก็ วันนี้เราก็มาเอาต้นวัชพืชนะคะ ออกจาก สวนด้วยนะคะ ออกจากหญ้านะคะ อันนี้ต้นอะไร ต้นมันแน่นอนเลย นี่นะคะ ภารกิจของเรา เพื่อจะได้ให้ต้นหญ้านะคะ สูงเร็วๆนะคะ โตเร็วๆนะคะ นี่นะคะ ที่เราปลูกนะคะ ตอนนั้นหนึ่งไร่นะคะ ตอนนี้พ่อควานก็ถอน
ออกก่อน
ฝั่งโน้นเราก็ใช้อาศัยถุงมือ
ใช่ ขึ้นไม่ใช่ปะ ตรงนี้มันคู่เดียว
ตอนนั้นเราก็ร่อนนะคะร่อนออก แล้วทีนี้พ่อควานบอกว่า เราลองใช้มือนะคะ จะง่ายกว่าไหมนะคะ แล้วก็
ง่ายหรอกแต่เรากลัวโดนต้นอันนี้ไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่
ทาง ต้นหญ้านะคะนี่นะคะ
พอร่อนแล้วมันจะโดนต้นเล็กๆ
พอร่อนแล้วมันจะโดนต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ ทางโครงการนะคะของไทยเบฟนะคะ ก็ได้ประชุมกันนะคะ ชาวช้างก็ได้ยื่นข้อเสนอนะคะ บางครอบครัวนะคะ มีหลายเชือกนะคะ นี่นะคะเขาก็เราก็ได้เพิ่มอีกนะคะหนึ่งไร่นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าครอบครัวของเราก็ได้สองไร่นะคะสองไร่ถ้า
ขอให้เพิ่ม เป็นสองไร่ แต่กำลังบุกเบิกอยู่ยังไม่ได้ทำ
ถ้าแบบถ้าตัดจริงๆให้น้องกินแบบ จริงๆก็ไม่ถึงเดือนเนาะ
นี่นะ อาทิตย์หนึ่ง
ถึงไหม อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ไม่ถึงอาทิตย์หรอกนี่
ไม่ถ้าสองไร่ของเราไง
โอ้สองไร่ก็นานอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์สองสามอาทิตย์อ่ะ
สองสามอาทิตย์เผลอๆก็เดือนหนึ่งนะคะเดือนหนึ่งเนาะ
อืมประมาณเดือนหนึ่ง
นี่นะคะเราก็อีกที่หนึ่งนะคะเราก็ยังไม่ได้บุกเบิกนะคะเพราะว่า
เราก็มี ได้
เพิ่ง เพิ่งได้ที่มานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ฝนตกตลอดเลยนะคะ นี่นะคะหน้าฝนหญ้าก็จะเขียวขจีนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ไม่มีพันยาด้วย
เราก็ไม่มีพันหญ้าด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเราก็ยังไร้ผลไม้ออนไลน์นะคะเพื่อจะได้มีคะแนนนะคะเพื่อซื้อพันหญ้านะคะให้กับน้องๆนะคะ นี่นะคะเราก็ จับฉลากเข้าโครงการก็จับไม่ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าดวงไม่ดีนะคะ
ดูไม่ค่อยดี
นี่นะคะจับไม่ได้นะคะเราก็ เดี๋ยวแม่ควานนะคะก็จะพาไปดูนะคะแปลงหญ้า ที่เราได้เพิ่มนะคะ อีกหนึ่งไร่นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า อันนี้พ่อควานก็ กำลังเอาวัชพืชออกนะคะร้อนมากๆเลยนะคะ
ร้อนครับนี่ก็สู้แดดไม่ไหวด้วย
นี่นะคะที่เราได้เพิ่มนะคะอีกหนึ่งไร่นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า อันนี้ก็ยังไม่ได้แบบ บุกเบิกเลยนะคะต้องใช้รถไถใหญ่นะคะ นี่นะคะเพราะว่ามีต้นไม้เยอะเลยนะคะนี่ ส่วนตรงนี้ห้าไร่นะคะห้าไร่ นี่นะคะของเราก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เราดูนะคะเพราะว่าจะใช้รถนะคะรถ รถไถนะคะ ให้เขามาทำนะคะทีเดียวเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะ ห้าไร่เลยนะคะแล้วก็เราก็ค่อยเฉลี่ยนะคะค่า ค่ารถไถนะคะ ว่าจะหารกันนะคะคนละกี่คะแนนนะคะ นี่นะคะนี่เราก็ต้องบุกเบิกแล้วก็ใช้รถไถใหญ่นะคะเพื่อดัน ดันตอไม้นะคะเพราะว่าตอไม้เยอะแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก่อนก่อนหน้านี้นะคะแม่ควาน ไถนะคะก็ หนึ่งไอ้สองพันห้าร้อยคะแนนนะคะเห็นเขาบอกว่า น้ำมันขึ้นนะคะก็ ไร่ละสามพันนะคะอันนี้ก็ทยอยปลูกนะคะต้นก็เกิดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเห็นควานจอยบอกว่าจะให้เรา ตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้นะคะ โอ้ยหญ้าสวยมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ดูตอไม้นะคะเราก็ต้องใช้รถไถใหญ่ เพื่อดัน อันนี้นะคะของน้องคลีบนะคะ นี่นะคะของเรา น่าจะตรงนี้นะคะ ก็จะมีสีดออมสินด้วยนะคะสีดออมสินแล้วก็ ของแม่ควานนะคะ ดูนะคะมีแต่ตอไม้ใหญ่ๆเลย ต้องใช้รถไถใหญ่นะคะเพื่อดันนะคะแล้วก็ เราก็กำลังจะหาพันหญ้านะคะเพื่อ ปลูกนะคะไถเสร็จดันเสร็จก็น่าจะปลูกเลยนะคะ นี่นะคะต้นหญ้าสวยมากๆเลย นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ ขออนุญาตนะคะจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ขวัญก็ สวัสดีค่ะ